بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความจำเริญความเมตตาและทางนำจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่านครับ พี่น้องครับเรายังอยู่กันใน ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ พี่น้องมีอัลกุรอาน เปิดตามไปนะครับ เรายังอยู่ในอายะห์นี้ เนื่องจากว่า <coughs> มีสิ่งที่ จะเป็นบทสรุป ในการที่จะ ให้เราเข้าใจ ภาพรวม ของความหมายในอายะห์นี้ ซึ่งในครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ย ก็ได้อธิบาย ในแง่ของความหมาย ในแง่ของ เอ่อสิ่งที่เป็นฮุกกลมเกี่ยวข้อง ทีนี้ <coughs> เราจะมาสรุปภาพรวมละ ว่าในอายะที่หนึ่งร้อย ห้าสิบเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอะไรกับเราบ้าง อย่างที่ผมได้เรียนกับพี่น้องไปนะครับว่าการอ่าน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน สิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักก็คือ การทำความเข้าใจ แล้วก็สามารถนำเอาความรู้ความเข้าใจนั้น ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม <coughs> เมื่อเราสามารถเข้าใจใน ถ้อยพระดำรัสแห่งอัลลอฮ์ ก็จะทำให้เรา รู้สึก ซาบซึ้งและประทับใจ ใน สิ่งที่เป็น ความหมาย และก็สิ่งที่เป็นหลักการที่ปรากฏอยู่ใน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ในอายะห์นี้เนี่ย เราพูดถึง การ ผินหน้าไปสู่ทิศกิบละห์ แปลว่าผินหน้าไปสู่อัลกะบะห์อัลมุชัรรฟะห์ ผินหน้าไปสู่มักกะห์ ไปสู่กะบะห์ในขณะที่เราละหมาดเนี่ย เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือประการที่หนึ่งก่อน แปลว่าการที่ท่านนบี ผินหน้า ในขณะที่ท่านทำการละหมาดเนี่ย ผินไปสู่ทิศกิบละห์เนี่ย ซึ่งจากเดิม ผินไปสู่บัยตุลมักดิส การผินหน้าของรอซูลุลลอฮ์มิได้ ทำตาม สิ่งที่ตัวเองคิดอ่านเอง หรือว่าเปลี่ยนแปลงทิศกิบละห์ในการทำอิบาดะห์เองด้วยตัวท่าน แต่นบี รอคำสั่งจากอัลลอฮ์ แล้วเมื่อพระองค์สั่งนบีถึงปฏิบัติ แน่นอน <coughs> การเปลี่ยนทิศ อย่างนี้ส่งผลกระทบ ต่ออะไรครับ ต่อ การกล่าวหาคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับรอซูลและบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ย่อมย่อมเกิดขึ้นแน่นอนย่อมมีผลกระทบแน่นอนเพราะ คนที่ไม่เห็นด้วย ก็จะอะไรฮะก็จะกล่าวหา หาเหตุหาผลหาข้ออ้างมาโจมตีหักล้างว่ารอซูลุลลอฮ์ ได้กระทำการในเรื่องนี้ด้วยกับอารมณ์ของท่าน มิใช่มาจากคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า นี่คือเนื้อหาสาระ อัลลอฮ์จึงได้ตอกย้ำผมได้เน้นกับท่านว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอกย้ำในสองอายะห์เลย อายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบอกว่ามินไฮซุคอรัชตาฟะวัลลีวะจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอม ที่บอกว่า และณที่ใดก็ตาม มินไฮซุคอรัชตาจากที่ไหนก็ตามที่เจ้าได้ออกไป ฟะวัลลีวะจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอม จะต้องผินหน้าของเจ้าไปในทิศกิบละห์ มัสยิดิลฮารอม แล้วก็บอกฟะอินนะฮูลัลฮักนั่นคือความเป็นจริงนั่นคือสัจธรรมและการทำอย่างเนี้ยมันคือความถูกต้อง มาจากไหนมิรรับบิกมาจากพระผู้อภิบาลของเจ้า อัลลอฮ์ตอกย้ำว่าการกระทำการดังกล่าวเนี้ย มันคือสัจธรรมที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า มันไม่ได้มาจาก ความคิดหรือการเปลี่ยน ทิศนี้มาจากอารมณ์หรือความต้องการของนบีอย่างเดียวจริงอยู่นบีมีความปรารถนา ในการที่จะหันหน้าไปสู่ ทิศของอัลกะบะห์ แต่ถ้าไม่มีคำสั่งนบีก็ไม่ปฏิบัติ อัลลอฮ์จึงได้ตอกย้ำว่าวะอินนะฮูลัลฮักมิรร็อบบิก และมันคือสิ่งที่เป็นสัจธรรมที่มาจากพระผู้อภิบาลของเจ้า ในอายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบตอกย้ำเช่นเดิม วะมินไฮซุคอรัจตะฟะวัลลิวัจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอมวะไฮซุมากุนตุมฟะวัลลูวุญูฮะกุมชัตเราะห์ ออกมาจากที่ใด อยู่ณสถานที่แห่งใด เวลาทำอิบาดะห์จงผินหน้าไปยังทิศของกิบละห์ ตอกย้ำอย่างนี้ ตอกย้ำมากขนาดนี้เพื่ออะไร ลิอัลลายากูนะลินนาซิอะลัยกุมฮุจญะห์ เนี่ยประเด็นที่หนึ่ง ที่อัลลอฮ์ตอกย้ำแล้วมีคำสั่ง นี่คือคำสั่งนะครับฟาวัลลิ ฟาวัลลิ สั่งกับนบี วะไฮซุมากุนตุมฟาวัลลู อันนี้สั่งกับผู้ที่ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เจ้าจะอยู่ณที่ใดก็ตามแต่จงผินหน้าของเจ้าชัตเราะห์ไอ ชัตรัลมัสยิดิลฮารอม หันไปยังทิศของมัสยิดิลฮารอม คำสั่งที่ตอบย้ำมากขนาดนี้ลิอัลลายะกูนะลินนาสอะลัยกุมฮุจญะห์ ก็เพื่อที่จะไม่ให้ ไม่ให้ คนที่ ปฏิเสธ การตะฮวีลิลกิบละห์ ปฏิเสธการผินกิบละห์ว่ามาจากคำสั่งของอัลลอฮ์นั้นเพื่อจะไม่ให้คนกลุ่มนี้ เอาสิ่งที่มาเป็นการไม่ยอมรับของเขามาเป็นข้ออ้าง ในการที่จะมากล่าวหาว่านบีและซอฮาบะห์นั้น ไม่ยอมเจริญรอยตามสิ่งที่เป็นคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า ที่บอกว่า ลิอัลลายะกูนะ ลินนาสฮุจญะห์ เพื่อที่จะไม่ให้อะไร ลิอัลลายะกูนะลินนาสอะลัยกุมฮุจญะห์ คนที่ปฏิเสธสิ่งนี้ เพื่อเขาจะได้ไม่ ไม่เอา มาเป็นข้ออ้างในการที่จะอากล่าวอ้างว่าเจ้านั้นได้กระทำในสิ่งที่มันเป็น เป็นการทำตามอารมณ์ นี่คือเป้าหมายหลัก จะสังเกตในอายะห์นี้ มีตะลีน แปลว่า มี มีเหตุผล ในการที่จะ รองรับคำสั่งที่อัลลอฮ์ได้บอกหรือประกาศกับรอซูลุลลอฮ์ในการเปลี่ยนทิศกิบละห์เนี่ยมีอยู่สามอิลละห์ด้วยกัน อันที่หนึ่งคือลิอัลลายะกูนะลินนาสอะลัยกุมฮุจญะห์ ประการที่หนึ่งเพื่อจะได้ไม่ให้คนที่ไม่ยอมรับในเรื่องนี้ เอามาเป็นเหตุ ข้ออ้างในการที่จะไม่ยอมรับการปฏิบัติของท่าน ประการที่สองคือลิอุติมมาเนียมะตีอะลัยกุม ประการอิลละห์ที่สองก็คือเพื่อที่จะ อะไรครับให้ เนียมะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น แปลว่าความโปรดปรานของพระองค์ในเรื่องดังกล่าวนี้มันสมบูรณ์ครบถ้วนสำหรับพวกท่าน และอิลละห์ที่สามก็คือวะละอัลละกุมตะฮตะดูนและเพื่อเจ้าทั้งหลายนั้น จะเป็นผู้ที่ได้รับทางนำเป็นผู้ที่ได้รับแสงสว่าง ได้รับทางรอด มีสามอิลละห์ด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยอธิบายไปว่า หนึ่ง สอง สามนี้เราได้อะไร ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาตรงหนึ่งที่ว่าเมื่ออัลลอฮ์สั่งนบี จากเดิมที่หันหน้าไปทางบาตุลมักดิส ก็ผินมาสู่ทิศของของอัลกะบะห์อัลมุชารอฟะห์ ทีนี้ มันก็มีคนกลุ่มที่ ไม่เห็นด้วยกับการปฏิบัติของนบีซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยผมก็ได้หยิบยก เอ่อข้ออ้างของคนเหล่านี้มาโจมตีนบีข้ออ้างของบรรดาผู้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย ผู้ที่ปฏิเสธแนวปฏิบัติของรอซูลุลลอฮ์เนี่ยเขามีข้ออ้างอะไรบ้าง ก็ได้ได้บอกไปแล้วในระดับหนึ่งแต่วันนี้จะมาสรุป ข้ออ้างเอากลุ่มก่อน กลุ่มที่ ที่จะหาเหตุ นะครับหาข้ออ้างในการที่จะมาโจมตีการกระทำของนบีและบรรดาซอฮาบะห์ ก็มีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆครับ หนึ่งก็คือยะฮูด สองก็คืออัลมุชริกูนคือบรรดามุชริก สามก็คืออัลมุนาฟิกูน ก็คือบรรดามุนาฟิก มีคนสามกลุ่มนี้ ถามว่าแล้วข้ออ้างของเขาคืออะไร ข้อกล่าวอ้างในการไม่ยอมรับการปฏิบัติของรอซูลุลลอฮ์ในเรื่องของการเปลี่ยนทิศเนี่ย มันคืออะไร ยะฮูดก็บอกว่า คนเหล่านี้ นำโดยรอซูลุลลอฮ์เนี่ยอินนัรรจุล ตารกะมิลละตะนาอิลามิลละติอาบาอิ บอกอ๋อไอคนคนนี้เนี่ยมัน ละทิ้งศาสนาของเราไปแล้ว แล้วก็ไปยึดในศาสนาของบรรพบุรุษของพวกเขา อันนี้คือการอะไรการกล่าวอ้าง บอกว่าการที่นบีเปลี่ยนทิศเนี่ย ทิ้งศาสนาของเราไปเพราะเดิมเนี่ยนบีผินไปในทิศเดียวกับยะฮูด แต่พอนบีได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ว่าให้เปลี่ยนพวกนี้ก็กล่าวหาเลยว่า ทิ้งโดยอารมณ์ ตารกะมิลละตะนาอิลามิลละติอาบาอิ อันที่สองก็คือ ไม่ว่านบีจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอันที่สองเราบะกียะอะลาอิสติกบาลิบัติลมักดิส หากว่านบียังคงอยู่ แปลว่ายังคง ผินหน้าไปทางบัติลมักดิส พวกนี้กล่าวยังไงท่านทราบไหม ไลซาฮาดันนบี บุรุษผู้นี้เนี่ย ไม่ใช่นบี ฮุวัลลซีจาอะ วะซอฟะฮูฟิตเตารอต ไม่ใช่นบี ที่มีคุณลักษณะที่ถูกระบุไว้ในคัมภีร์เตารอต นั่นแปลว่าอะไรพี่น้องฮะ นั่นแปลว่าคัมภีร์เตารอตเนี่ย เตารอตเดิมเนี่ย ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า บุคคลที่จะมาเป็นนบีสุดท้ายเนี่ย จะต้องเป็น คุณบุคคลที่มีคุณสมบัติอย่างไร นั่นแปลว่าอะไรฮะ นั่นแปลว่าหนึ่งในนั้นก็คือการที่เขาจะต้องผินจากบัยตุลมักดิสไปสู่ อัลกะบะอัลมุชัรรฟะห์ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เพราะไม่งั้นเขาจะเอาไม่เป็นเขาจะไม่เอามาเป็นฮุจญะห์ ถ้าหากว่าไม่มีระบุเนี่ยเขาบอกไลซะฮาซันนบีฮุวัลลซีญาอะวะซอฟะฮูฟิตเตารอต ถ้านบียังคงยืนอยู่บนการผินไปสู่ทิศบัยตุลมักดิสพวกนี้ก็จะบอกว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่นบีตัวปลอม ถ้าตัวจริงต้องไม่ทำอย่างนี้เพราะในเตารอตระบุไว้อีกอย่างหนึ่งแปลง่ายๆนี่ไง แปลว่า คนที่จะปฏิเสธเนี่ยพี่น้อง คนที่จะปฏิเสธความจริงทั้งนี้อัลกุรอานบอกว่าวะอินนะฮูลัลฮักพูดชัดเจนนะฮะในอายะที่ผ่านมาพี่น้องเราไปอ่านดู บอกชัดเจนว่า กรณีอย่างเนี้ยวะอินนะฮูลัลฮักมิร็อบบิก การที่ มีคำสั่งให้ตะฮวีลุลกิบละให้เปลี่ยนกิบละจากบัยตุลมักดิสมาสู่มัสยิดฮารอมเนี่ยมันเป็นฮักมันเป็นความเป็นจริงมันเป็นความถูกต้องที่มาจากพระผู้อภิบาล ที่มาจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้กระนั้นก็ตาม คนเหล่านี้ก็จะปฏิเสธ เราได้รับอะไรฮะ คนที่ดื้อดึงคนที่ฝ่าฝืน ไม่ยอมรับสัจธรรมเขาจะหาข้ออ้างในการปฏิเสธอยู่ร่ำไป นี่คือข้อคิดที่เราจากอัลกุรอาน ขนาดอัลลอฮ์ป้องกันแล้วนะ บอกกับท่านนบีว่านี่คือคำสั่งนะ คำสั่งที่ตอกย้ำแล้วตอกย้ำอีก แล้วก็บอกว่าทำอย่างนี้เนี่ยลิอัลลาลิอัลลายะกูนะลินนาซิอะลัยกุมฮุจญะเพื่อที่จะไม่ให้คนเนี่ยเอามาเป็นเหตุมาเป็นเอาข้ออ้างต่างๆมาหักล้างในสิ่งที่เจ้าทำ เพื่อที่จะบอกให้รู้ว่านี่คือคำสั่งที่มาจากพระเจ้าถึงกระนั้นก็ตาม คนเหล่านี้ก็ไม่ยอมรับสัจธรรมไง อ้าง ถ้าเปลี่ยนก็บอกว่าเปลี่ยนจุดยืนจากศาสนา ไม่เปลี่ยนก็บอกว่าเป็นตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง ดูสิ มุชริกีน หนักไปกว่านั้นเลยบอกว่าอินนะฮูมุตตะบิฮาวา บุรุษผู้นี้ คือมุฮัมมัดเนี่ยตามอารมณ์ ตามอารมณ์ แปลว่าอะไรฮะแปลว่าไม่ได้ทำตามหลักการ ในครั้งแรกเนี่ยก็ ตอบโต้ยะฮูด นะครับไม่ยอมรับแนวทางของยะฮูด แต่ หลังจากนั้นเนี่ย ก็อะไรครับก็ไปปฏิบัติตามเขาก็คือไปผินหน้าไปทางกิบละ แต่ตอนนี้เปลี่ยนละครับบอกฮาซารรจุลคอลิฟุนาฟีอะกีดะตินาวะคอลิฟุนาฟีมิลละตินาฮีนะฮาจาระอิลัลมะดีนะห์ชายคนนี้ เขาขัดแย้งกับเราในเรื่องหลักศรัทธาของเราขัดแย้งกับเราในศาสนาของเราในครั้งที่อพยพไปยังมะดีนะห์ ซุมมารจาอิลากิบละตินาฟะซะยัรญะอิลาดีนินา ตอนแรกเนี่ย ขัดแย้ง อพยพไปเนี่ยก็ขัดแย้งกับเรา แต่ตอนเนี้ย เขาได้กลับมาสู่กิบละของเราแล้วมุชริกีนบอก เพราะพวกมุชริกนี่เขาก็เขาถือว่ากะอ์บะห์เป็นจุดศูนย์กลางของเขา ผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เพราะตอนนั้นเจวิตรอบมัสยิดุลฮารอมเลย ตอนนบีอพยพไปนี่ก็บอกว่านบีเปลี่ยนไป แต่ตอนนี้นบีจะกลับมาละ กลับมาสู่กิบละของเราแล้วในที่สุดนบีก็จะกลับมาสู่ศาสนาของเราอันนี้มุชริกีนกล่าวหา เห็นไหม ฉะนั้นทุกการเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับ ทุกการเปลี่ยนแปลง หากว่ามันยืนอยู่บนสัจธรรม ถึงแม้ว่าท่านจะเอาหลักฐานมายืนยัน ถึงแม้ว่าจะเอาหลักฐานเอาสิ่งที่เป็นตัวบทหลักการมายืนยัน ท่านอย่านึกว่าผู้ถ้าผู้ที่ปฏิเสธหลักการเนี่ยเขาจะไม่ต่อต้านนะ ท่านอย่านึกว่าผู้ที่ปฏิเสธหลักการเนี่ยเขาจะไม่มีข้ออ้างในการหักล้างของท่านนะเขาย่อมหาเหตุผลมาหักล้างอยู่ตรงที่ว่าท่านจะยืนอยู่บนหลักการได้มั่นคงแค่ไหนเท่านั้น ตัวอย่างอันนี้เลยฮะ คำสั่งที่มาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตอกย้ำว่ามันคือสัจธรรมที่มาจากพระเจ้า นบีปฏิบัติตามซอฮาบะห์ปฏิบัติตามคนที่ไม่เห็นด้วยก็เอาข้ออ้างต่างๆมาเพื่อหักล้างการกระทำของนบี นี่ขนาดนบีนะ ยังได้รับผลขนาดนี้ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราอยู่บนหลักการและเชื่อมั่นในหลักการที่อัลลอฮ์และรอซูลได้ให้มาจงยืนหยัดและมั่นคงอยู่บนหลักการถึงแม้ว่าเสียงคัดค้านของผู้ปฏิเสธหลักการจะมากมายแค่ไหนและจะดังแค่ไหนก็ตามเราจะต้องยืนอยู่บนหลักการให้มั่นคงและให้อะไรครับให้มั่นคงและรักษามาตรฐานของการยืนหยัดนี้ไปจนกระทั่งเรากลับไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับวันนี้จากลาพี่น้องเพียงเท่านี้พรุ่งนี้มาพบกันใหม่มีอีกกลุ่มหนึ่งฮะที่เป็นผู้ที่คัดค้านท่านนบีวันนี้เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์